สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันตอนเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เอ้ย จะสิ้นเดือนแล้วนะ แป๊บเดียว ทำอะไรไม่ทันเลยนะครับ ทำอะไรไม่ทันเลย จะสิ้นเดือนแล้วปีใหม่ เออ ตอนที่เป็น ตอนที่เป็นเด็กอะ แต่ละวันมันไม่ ไม่ผ่านวันสักทีนะครับ กว่าจะผ่านไปแต่ละวันใช้เวลานาน พอโตมาสักพักหนึ่ง เออ แต่ละวันเนี่ยเร็ว ทำอะไรไม่ทันเลยครับ ทำไม่ทัน เดี๋ยววันนี้มาดู เดี๋ยว เดี๋ยวฟัง พอใครฟังดู เดี๋ยวจะลอง ลอง ลอง ลองคิดดูว่าถูกไหมนะครับ สำหรับใครที่อายุ สามสิบ อัพอะ ลอง ลอง ลองคิดตามดูมันใช่ไหมที่แอดดีมพูด แต่ก่อนเนี่ยเราเล่นเราไปทำอะไร ไม่ค่ำไม่ผ่านวันสักที เมื่อไหร่จะพรุ่งนี้ แต่พอมาถึงตอนนี้โอ้ แป๊บเดียวนะครับ ยิ่ง เออ จะนานหน่อยก็ไอคนที่ติดดอยนะครับ จะรู้สึกว่าแต่ละวันมันนาน อืม มาดู บี เอ ที นะครับ Basic Attention Token มีคนขอเข้ามานะครับ อ่า ดูกราฟเปล่านะครับ แว็บแรก แอดเห็นเป็น Impulse นะชุดนี้ ตรงนี้เห็นเป็น Impulse อืม ถ้าเป็น Impulse ก็ต้องเป็นคลื่นปรับต่อมานะครับ เดี๋ยวยังไม่ลาเบล A B C C truncate อืม อืม อ่า โอเค นึกออกละ ตรงนี้มันเป็นจุดทิ้ง จุดทิ้งอาจจะเป็น ตรงนี้เป็น A B C หรืออะไรก็ได้ แต่ว่ามันมีจุดที่ทำ new low นะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้แอดจะตัดทิ้ง ท่อนนี้นะ ท่อนนี้ถึงท่อนนี้แอดจะไม่สนใจ เพราะว่าสนใจไปยังไงก็ดูไม่ออก เพราะมันทำ new low แอดจะมาเริ่มท่อนนี้ ตรงนี้นะครับ จุดเริ่ม ตรงนี้แล้วก็จุดจบ นี่คือหนึ่งวัฏจักร หนึ่ง impulse impulse cycle นะครับ อ่า Elliott Wave เราต้องมองหา แพทเทิร์น ที่ ที่เราคุ้นตามากที่สุดก่อนนะครับ อาจจะมองหาหนึ่งสอง มอง มองหาที่มันเป็นเทรนด์ แล้วก็มองหาที่จุดที่มันทิ้งตัวเป็น เอ บี ซี ให้เจอ อ่า เดี๋ยวจะวัดจุดนี้นะ เนี่ยตรงนี้ พอมันลงมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ ไซเคิลก่อนหน้าไหมนะครับ โดยจุดต่ำสุด อาจจะเอาตรงนี้เป็นจุดต่ำสุด แบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะเป็น ซิกแซกแฟลตก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็น Impulse ขาลงก็ดูแล้วเป็น Impulse ขาลงนะครับ เพราะว่าเป็น A ตรงนี้แอด เห็นเป็น Impulse นะครับ เห็นเป็น Impulse ตรงนี้หนึ่งแน่ๆ เห็นหนึ่ง A B C สองอยู่ตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม ตรงนี้เนี่ย สี่ ห้า นะ แล้วก็ถอย อืม อืม ก็เป็นไปได้นะครับ สมเหตุสมผลอยู่ เวฟสามต้องไม่สั้นที่สุด สามขยายไหม เกินนะครับ เกิน เกิน ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อืม เป็นสามได้ สามผ่านนะครับ อืม เวฟห้า ห้าเสร็จจะต้องเป็น A B C อ่า ดูคร่าวๆนะครับ ไม่ ไม่ได้ อินไซต์ เท่าไหร่ เดี๋ยวมา แต่มา มาดู มาดูหลักการไว้ก่อน ห้าเสร็จจะต้องลงเป็น A B C มาร์คลาเบลไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็น A B C แบบนี้นะครับ เชื่อมต่อ ขา A ต้องลงเป็นเทรน หนึ่ง สอง สาม Impulse ขาลงกับ Elongate Zigzag เนี่ยจะคล้ายๆกัน อืม เป็นสาม หนึ่ง สอง สาม ถอยสี่ ถอยสี่ทุบเป็นห้านะครับ เวฟห้าอยู่ตรงนี้ A อยู่ตรงนี้นะครับ A แล้วก็ A B C B ถอยอีกทีเป็น C C trunk นะ C truncate C ลงมาเท่าไหร่เนี่ยนะ off A C ลงไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง off A อืม C trunk ก็เป็นไปได้ที่จะ ตรงนี้เป็นเว็บสองของชุดของทั้งชุดเลยนะ แบบนี้ จบหนึ่ง หนึ่งใหญ่ ตรงนี้เป็นเว็บสอง มาดูท่อนนี้ทีนี้เนี่ยจบไปแล้วนะเราจบไปแล้วหนึ่งชุดอันนี้คือชุดใหม่นะครับเป็นเวฟอะไรก็ไม่รู้ จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเป็น Impulse เหมือนกันเว้ย เออ Time Frame Day นะครับแอดดู Time Frame Day อืม next next ถ้าเป็น impulse ชุดต่อไปหลังจากที่ปรับจบแล้วมันจะเป็น next degree เป็นคนละวัฏจักร หนึ่ง สอง สาม เป็น triangle ด้วย สี่ ห้า นะครับ <coughs> หนึ่งลงสองเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูหนึ่งลงสอง หนึ่งลงสองเป็น zigzag zigzag ไหม หกสิบเอ็ดจุดแปดนะครับเป็นซิกแซก เป็นแฟตก็ได้จะมองว่าเป็นแฟตก็ได้แต่แอดมองว่าเป็นซิกแซกเพราะมัน มัน น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดแปด แต่มันมาแตะแล้วมันมีไส้นะครับอืม ก็เป็น A B C ตรงนี้นะ ปรับเว็บปรับเอาตรงนี้เนี่ย หนึ่งสองจบดีดขึ้นเว็บสาม เว็บสาม ขยายไหมเดี๋ยวเช็คสามขยายแล้วก้อนนี้ ดูตาเปล่าก็รู้นะครับว่าขยาย เอามาไว้จุดสิบสองไอจุดสิ้นสุดของสี่ โนไปสี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ท่อนนี้ไม่รู้ข่าวอะไรนะครับ <laughs> นี่แหละเสน่ห์ของคริปโตแล้วก็ทำ triangle นะครับตรงนี้ก็ มันเป็น impulse ได้มองว่าเป็น impulse ได้เพราะว่ามัน กฎการสลับ alternation rule นะครับสองสี่ทำ correction คนละชนิดอ่าก็เป็น impulse หนึ่งชุดได้นะครับถูกต้องตรงนี้เป็น im ได้รหัสห้านะครับ ถูกต้อง จบห้าลง A B C แสดงว่าตรงนี้เป็นหนึ่ง เพราะว่ามันลงมันลงแบบ A B C มันไม่ได้ลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่ง หนึ่ง next หนึ่ง next next degree แบบนี้ แล้วตรงนี้ก็ต้องลงเป็น A B C สอง next สองเน็กหนึ่งลงสอง เตรียมขึ้นเว็บสาม เอ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทของ wave หนึ่ง จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ ขา C อยู่ตรงนี้ ลงมาลึก เออ สองปรับลึก เดี๋ยวแอดจะลบนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดชุดสอง จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ จุดสตาร์ทของชุดใหม่ เดี๋ยวมันลงมาเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปดจุดหกไหม ถ้า เจ็ดสิบแปดจุดหก มันก็ดูอ่อนแอนะ แต่มันก็ แต่สองมันก็ปรับลึกธรรมดา เจ็ดสิบแปดจุดหก มาถึงนะครับ แปดสิบแปดจุดหก อืม เป็นบริเวณที่จะเป็น wave สอง เป็น เป็นได้ แล้วก็ประกอบกับตรงนี้ลงเป็น correction นะครับ correction อะไร เดี๋ยวเรามาดู ทุบ A ลงมาต้องถึง ห้าสิบ อ้าวเลย A เลยเนาะ แต่ทำไมมัน มันพักตัวเหมือน correction เลยอ่ะ มันพักตัวเหมือน zigzag ตรง B อ่ะ B มันเด้งน้อย B อ่ะ มัน มันเป็น <laughs> zigzag ได้ แต่ทำไม A มันเป็นแบบนี้ มันไม่พึงประสงค์แล้ว มัน มัน ถ้ามันเจออะไรที่มันผิดกฎมันจะยากไปหมด แต่ว่ามันดีดขึ้นมาปิดแท่งน้อยกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ มันก็ต้องอนุโลมแล้วแหละแบบนี้นะครับ A B C เอาตรงนี้นะ เอาตรงปิดแท่ง C มันก็ลงร้อย มันเกือบจะถึงร้อยแล้วอะ มันเป็น A B C ได้นะครับ อ่า correction เดี๋ยวเล่าให้ เล่าให้ฟัง correction มันเป็น อ่า ถ้ามันลงเป็น correction มันไม่ได้ลงเป็นรหัสห้านะครับ correction ลงสามเนี่ย มัน มันเป็น correction สะสมแรงนะครับ แอดมองว่าตรงนี้เป็นหนึ่ง อืม หนึ่งเน็ก สองเน็ก เตรียม เตรียมไปอ่ะ เตรียมจะไป จบ A B C เสร็จมันจะต้องดีด step แรกเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนทุกกราฟนะครับ จะต้องดีด หกสิบเอ็ดจุดแปด มาตรงนี้ ตรง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนี่ย เด้งมา เด้งมาทำ wave หนึ่งของชุด ของ Impulse ชุดใหม่นะครับ เป้าของมันจะอยู่ พอมันขึ้นมันก็ขึ้นแรงแบบ บี เอ ที เนี่ย สองจุดแปด สองจุดแปด แถวนี้ แต่มันเป็นหนึ่งเน็กแล้วนะครับ เดี๋ยวดูลองหา Impulse ชุดนี้ เวฟสองอยู่ตรงนี้ A B C เนี่ยสองอยู่ตรงนี้ สาม สองจุดแปด สาม นะครับ แล้วก็สามดอลลาร์แถวนี้นะ แบต แต่ต้องไม่หลุดตรงนี้นะ หลุดไม่ได้แล้วนะ ถ้าเราใช้มุมมอง Impulse เนี่ยตรงนี้ พอแอดมองขา C ตรงนี้นะครับ หลุดไม่ได้ แตะก็ไม่ได้นะครับ คือมันต้องจบแล้วห้ามทำ new low นะครับ ถึงจะมองเป้า สองจุดแปด แล้วก็สาม จุดวัดก็ตรงหนึ่งน้อยๆหนึ่งนิดๆนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย จุดวัดแรกนะครับ จุดย่อแรก มันต้องย่อตรงนั้นแหละ เราค่อยขึ้น ตรงนี้ต้องขึ้นเป็นรหัสห้า เป็น impulse เป็น เอ บี ซี เอ็กซ์ เป็น เทรนด์ น่ะ ขึ้นเป็น เทรนด์ นะครับ หนึ่ง สอง สาม next ถอยสี่ขึ้นห้าขึ้นอีกหนึ่งรอบ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ต้องไล่ทีละเวฟอะ เวฟสามมันเป็นเวฟที่ที่วิ่งยาววิ่งส่งนะครับ อาจจะยาวเกินเป้าสามก็ได้ อาจจะขึ้นมาถึง สามจุดห้า สามจุดสี่ จบเวฟสาม ถอยอีกทีขึ้นห้าอีกทีนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ บี เอ ที ดูวันหน่อยไหม วัน วันให้มีขอเหมือนกัน วัน ยู เอส ดี ที อืม ลงนะ ลง <laughs> ขึ้นแล้วลง ก็ตามคลิปวัน เอ อาร์ ที่จะทำให้ เอาลงมาจริงด้วยนะ เออ แล้วลงมาถึงตรงนี้จริงด้วยนะ เอ้ย ฟลุก แอดดรีมฟลุก เป็นเวฟอะไรเนี่ย อืม อืม เดี๋ยวแอด แอดติดงาน เอ้ย เดี๋ยวมาดูให้ เดี๋ยวแอดมาดูให้ เอ้ย ทรงคุ้นๆฮะ อืมอืมอืม เดี๋ยวมาดูให้ เฮ้ย ลงมาถึงเป้าเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวใครไปดูวันน่ะ ไปดูคลิปวัน คลิปก่อนหน้าวันกับ เอ อาร์ เออ แอดบอกว่ามันจะลง ลงตรงนี้เลยนะ <laughs> อืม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  เนี่ยดีใจเวลามัน มันน่าทึ่งเวลามันลงมาถึงเป้า อืม อืม เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแอดจะดูให้นะ วัน อ่า วันนี้ไม่ได้ดู แซด เอ็ม ที กับต็อกให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะต้องลง มันต้องลง อืม <coughs> ยังไม่ถึงเป้าสักที วิเคราะห์ก็วิเคราะห์แบบเดิม เดี๋ยวดูเอาเหรียญอื่นมาแจมดีกว่า <coughs> ประทานโทษครับ เดี๋ยววันเดี๋ยวแอดมาดูให้ช่วงบ่าย สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวแอดต้องไปทำงาน อืมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ มาดูกราฟวิเคราะห์ให้ฟังว่าอย่างไง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ใช้สติใช้ปัญญาของตัวเองให้มากที่สุดในการลงทุนนะครับ อืมขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ